ลำดับต่อไป อยากออกความเห็น ผมขอถามแล้วกัน ถ้าคุณเป็นเจ้าของค่าย11เพลงนี้ คุณจะตัดเพลงไหนเป็นซิงเกิลครับ นักเลงคีย์บอร์ด
กาลครั้ง
ครั้งหนึ่ง เฮ้ยตรงข้ามพี่สุดยอดว่ะเฮ้ยเป๊ปซี่ดีว่ะเป๊ปซี่ลุกขึ้นยืน เป๊ปซี่ครับ วิญญาณ ขอบคุณมากครับ กาลครั้งหนึ่ง ยกมือดีกว่ายกมือดีกว่าทีละเพลงนะทีละเพลงนะ ทีมงานนับนะครับนี่ you should ไม่มีอะไรไม่เป็นไร It's alright, it's alright. No, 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 you can sit there, you can sit there. We gonna choose the single. We gonna ask them, so I ask you to count how many of them each song นะโอเค track one อ่ะสัตว์ประหลาดครับ ไม่มีใครชอบเลยนะครับ ยกซ้ำได้ครับ สัตว์ประหลาดครับ track one โอเค track two รักกระโดดกำแพงครับ โอเค track 3 ตัดไปแล้ว track 4 วิญญาณ โอเค count it. Track 5 เจ้าหญิงน้ำแข็งครับ โอเค track 6 นักเลงคีย์บอร์ดครับ ว้าว track 7 กาลครั้งหนึ่งครับ โอ้ โอเค พอแล้วกูได้ละ โอเค I think 6 and 7 yes โอเค อ่ะทำ MV เลยนะ แต่จริงซิงเกิลต่อไปคือรักกระโดดกำแพงนะครับ โอเค ถ่าย MV ไปละ ผมไม่ได้ไปด้วยไม่มีฉากผมเลยนะครับ ถ้า track อื่นๆ ออกไปซิงเกิลจงภูมิใจว่าเราเป็นคนเลือกเองนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับลำดับต่อไปทำอะไรกันต่อดี ถ่ายรูปไหม อ่ะมานั่งมา ไม่ถ่ายกันนี่ดิ ผมขอเปิด track 2วนนะครับ เปิด track 2วน เอาเพลงที่เขาเลือกนะครับ2 6 7ครับ เราจะถ่ายรูป โอเค ขาผมหายแล้วนะครับ